ครับคุณยายอาบน้ำเสร็จก็ เดินกินหญ้า ข้างริมแม่น้ำนะครับ ครับสวัสดีครับแม่แม่ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สับตะไคร้ให้คุณยายด้วยนะครับ คุณยายทองพูนก็กินหญ้า อ๋อป่าธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากชมคลิป ของคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ วันนี้ก็ คุณยายได้มา กินหญ้า ในป่า ทำ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ เคี้ยวก็ไม่ค่อยได้นะครับคุณยายนะครับ เนื่องจาก ฟันก็ไม่มีนะครับ หญ้าอ่อนก็เคี้ยวลำบากนะครับ ครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดได้ดู คลิปของคุณยายทองพูนใจดีวันนี้แล้วก็ มามามาเบนมานะครับ ก็คุณยายก็จะหากิน เล่มยาธรรมชาตินะครับ ครับก็ขอฝากท่านแม่ๆทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับเพื่อคุณยายได้เป็นกำลังใจนะครับ ก็เป็นช้างแก่ชรานะครับก็ซึ่งเป็นคุณยายก็ เนื่องจากฟันหลุดนะครับ ก็กินหญ้าก็ลำบากนะครับ ก็เลยมาเอา กินหญ้าในป่านะครับป่าธรรมชาตินะครับ ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่สนใจนะครับ จะมาช่วยเลี้ยงดูคุณยายนะครับ นะครับอยากจะ มีทุนนะครับ ที่จะซื้อหญ้าเนเปียโนนะครับที่จะ ให้กับคุณยายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่มีความเมตตา ที่จะช่วยเหลือนะครับอุดหนุน อย่างเช่น คุณยายก็ อยากจะมีอาหาร อ่อนๆนุ่มๆนะครับ ถอย ครับ ครับคันเนื้อคันตัวนะครับคุณยายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับคุณยายด้วยนะครับเพราะว่าช่องคุณยายก็เล็กๆครับ ก็มีผู้ชมน้อยสุดนะครับคือหกร้อยกว่าผู้ชมนะครับ หกร้อยนิดๆนะครับวันนี้ก็ ขอฝากไว้ครับคุณแม่ๆทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านใดที่อยากจะ มีจิตเมตตาช่วยเหลือคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญมาชมดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ ขอฝากกับคุณแม่ๆไว้นะครับ วันศุกร์หน้านะครับที่จะถึงนะครับ ก็คุณยายจะได้ทำการไลฟ์สด ขายผลไม้ มาช่วยอุดหนุนผลไม้ด้วยนะครับผมฝากไว้นะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะให้คุณยาย กินอาหารนุ่มๆนะครับ วันนี้ อู้ ครับก็วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ